ไหนใครอยากเอา Golden Boy ไปตั้งไว้ที่บ้านบ้างตอนนี้พิพิธภัณฑสถานเขาเปิดโอกาสให้แล้วนะถ้าสนใจเดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟังครับ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับเขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวที่เป็นนักสะสมอยากเปิดกล่องจุ่มหรือว่ากาชาปองกับคอลเลคชันสุดพิเศษครับชื่อว่าคืนถิ่นหรือว่า Welcome Back Home นั่นเองซึ่งมันจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบฮะแบบแรกก็คือ Golden Boy ตัวสีทองแบบนี้เลยนะครับตัวที่2ฮะชื่อว่า Defy King ฮะสีเขียวนะฮะและตัวสุดท้ายก็คือ Kneeling Lady จะเป็นตัวสีเทาน่าสนใจแล้วก็น่ารักมากๆเลยแหละครับโดยกล่องจุ่มแต่ละกล่องเนี่ยจะมีมูลค่า150 บาทนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากจุ่มไม่อยากสุ่มไม่อยากเสี่ยงเขามีให้เหมาด้วยนะ550 บาทนะครับได้ไปเลย3กล่อง3ตัว3คอลเลกชันซึ่งรอบต่อไปที่เขาจะเปิดโอกาสให้นักสะสมเข้าไปจุ่มกันนะฮะคือวันอาทิตย์นี้ที่ 23 มิถุนายนที่อาคารมหาสุรสิงหนาทนั่นเองใครสนใจก็ไปกันได้รวมถึงใครที่อยากเห็น Golden Boy ตัวจริงเสียงจริงตั้งอยู่ใกล้ๆกันเลยครับเข้าไปดูได้เลยนะฮะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเปิดให้ชมตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 4 โมงเย็นแต่ว่าเขาหยุดวันจันทร์กับวันอังคารเพราะฉะนั้นเช็ควันกันดีๆด้วยนะครับ สุดท้ายเป็นยังไงกันบ้างฮะกับ Art Toy Golden Boy น่ารักไหมฮะส่วนตัวนี้แอบชอบมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสปริงด้วยครับ